สวัสดีครับ ปั๊ม JODAI พันห้าร้อยวัตต์ สองแรงครับตอนนี้ nameplate อยู่ที่เจ็ดสิบเมตร ปริมาณน้ำที่ได้นะครับ หย่อนลงไปสี่สิบเมตร สิบท่อน น้ำดีครับ เจอน้ำบ่อนี้เจอน้ำอยู่สามสิบสองเมตร ครับ ก็ในเวลาบ่ายสามโมง รอบยังทำได้อยู่สามพันสามรอบ โวลต์นะครับ สองร้อยยี่สิบสอง แอมป์ เก้าจุดสอง วัตต์แผ่นนะครับ สองพันหกสิบ ก็ แผ่นสามร้อยสี่สิบวัตต์ครับ แปดแผ่น ไม่สวยครับโครงเขาโครงเขาทำเองครับ ผมแค่มาวางแผ่นแล้วก็เอาปั๊มมาใส่ หย่อนท่อเท่านั้นครับ ก็สวยๆครับ ร้าน เอ็น ที ครับ โซลาร์เซลล์ ซื้อของจากร้านนี้ ครับมาทำให้ลูกค้า